อิหม่ามมาลิกบินอานัสรอฮิมะฮุลลอฮ์ไม่ใช่ซอฮาบะห์ พี่น้องไม่ใช่ซอฮาบะห์ อ่านหะดีษนบีอยู่นะครับพี่น้อง แมงป่องกัดยังเงียบเลย เงียบจนน้ำตาไหล บอกทำไมอิหม่ามมาลิกลูกศิษย์ถามทำไมท่านเงียบแมงป่องกัดทำไมไม่บอก ยาอัลลอฮ์นี่คืออีมาน ฉันไม่อยากจะส่งเสียงดังเวลาอ่านหะดีษนบี ถามวันนี้เราเป็นใคร กอลัลลอฮ์กอละรอซูลไม่สนกูคุยอย่างเดียวเลย จะกอลัลลอฮ์กอละรอซูลไม่รู้แต่วันนี้กูจะคุย แล้วถามว่าอีมานเราเหลือตรงไหน ไม่ได้ถึงกับมุรตัดแต่การอีมานจะบ่งบอกพี่น้องว่าวะลัมมายะดคุลิลอีมานุฟีกุลูบิกุม ปัญหาวันนี้เรากลัวอีมานไม่ได้ซึมไปในหัวใจเราเลย